สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมมีภารกิจแรกนะครับ หลังจากที่ทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยนะครับ ภารกิจแรกวันนี้ที่ภรรยามอบหมายให้ก็คือ จะต้องไปรายงานตัวลูกน้องครับ สองคนครับวันนี้ จะไปรายงานตัวที่ตม.นะครับ เดี๋ยวไปด้วยกันนะครับ ไปตามผมไปเลยครับ โอเคครับ ตามผมไปเลยครับ วันนี้ภารกิจแรก โอเค สั่งให้แล้ว ครับก็วันนี้ครับ ภารกิจที่ภรรยามอบหมายให้ก็จะมี ลำดับแรกก็คือไป รายงานตัวลูกน้องครับสองคนลูกน้องที่เป็น เอ็ม โอ ยู นะครับ เพราะว่าจะต้องรายงานตัวทุก เก้าสิบวันนะครับ ก็ต้องไปรายงานก็ต้องไปรายงานตัวที่ตม.นะครับตม.ตม.นนทบุรีจากนี้ไปก็ประมาณสัก สิบห้าโลครับ ไม่ไกลครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะ แวะเข้าบ้านเพื่อที่จะ ซื้อยา ซื้อยาหยอดตาให้ให้คุณพ่อนะครับ แล้วก็ ซื้อ แอนติเจนเทสนะครับสำหรับลูกๆที่จะต้องไปโรงเรียนนะครับ ลูกๆที่จะไปโรงเรียนเนี่ย ลูกๆที่จะไปโรงเรียนเนี่ยคุณครูเขาก็ต้องให้ เทสก่อนนะครับ เทสหาเชื้อโควิดก่อน แล้วก็ เข้าไป เรียนได้นะครับ โอเค เดี๋ยวตามกันไปครับ ครับวันนี้ก็จะได้ทดสอบ การติดตั้งกล้องในรถนะครับ ว่าไอ้เจ้า GoPro สิบเนี่ย เขากันสั่นได้ดีแค่ไหนนะครับแล้วก็เวลาเราขับรถแล้วมันติดตั้งในรถเนี่ยมันจะ smooth แค่ไหนนะครับ ก็จะได้ทดสอบไปด้วย แล้วก็ สร้างคอนเทนต์ เพื่อที่จะทำวิดีโอ อัปโหลดช่อง YouTube ของด็อกเตอร์กากด้วยนะครับ ก็ทดลองอุปกรณ์แล้วก็ เรียนรู้วิธีการใช้ต่อไปครับ ก็เนี่ยครับการทำช่อง YouTube ก็ถือว่าไม่ยากไม่ง่ายนะครับ แต่ก็ สามารถเรียนรู้กันได้ครับทุกอย่างเรียนรู้กันได้ ผมก็จะค่อยๆปรับแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยน ให้มันช่องมันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ พี่น้องท่านไหนที่จะให้คำแนะนำก็ยินดีนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลย โอเค เดินทางกันต่อครับ จากบ้านไปตม.นนทบุรีนะครับผมก็จะผ่าน สะพานพระรามห้านะครับนะครับ นะครับบรรยากาศ ครับก็ในช่วงสถานการณ์ของโควิดอย่างนี้นะครับ ผมเองในฐานะผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ ก็ต้อง พึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุดนะครับ มีอะไรที่เราจะทำเองได้เราก็ทำไปก่อนนะครับ เพราะว่าการนำเข้า พนักงานหรือแรงงานเนี่ยก็ถือว่า มีขั้นตอนและก็ เวลาที่ ยากกว่าเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการนำเข้าแล้วก็ ค่าใช้จ่ายในการกักตัวของ ลูกจ้างที่จะนำเข้ามานะครับในระบบของ เอ็ม โอ ยู ก็จะแพงขึ้นแล้วก็ สูงขึ้น ฉะนั้นช่วงนี้ ผมเองก็จะพักในเรื่องของแรงงานไว้ก่อน เราก็จะทำในส่วนที่ เรามีนะครับเรามีพนักงานมีแรงงานเท่าไหร่แล้วก็ทำแค่นั้นก่อนเพื่อประคองตัวกันไป ขอให้ผ่านพ้นยุค วิกฤตนี้ไปแล้วนะครับเราค่อยมาว่ากันใหม่ ก็ ต้องปรับตัวครับปรับตัวให้ให้เข้ากับสถานการณ์ให้ได้ ออเดอร์ทุกอย่างที่เข้ามานะครับในเรื่องของ งานผลิตเสื้อผ้าเนี่ย เราก็จะทำเองทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดการเย็บการปักการสกรีน ส่วนไหนที่เราจะช่วยกันได้เราทำช่วยกันทั้งหมดนะครับ พนักงานทุกคนก็จะ หมุนเวียนหน้าที่กันแล้วก็ช่วยกัน และส่วนงานเย็บถ้าเราเย็บไม่ทันหรือ ในส่วนงานต่างๆที่เราทำเองไม่ได้ทำไม่ทันเราก็มีเอาซอร์สข้างนอก เราก็ปล่อยงานข้างนอกไปช่วยนะครับ ก็มีเพื่อนๆแล้วก็ มี เอาซอร์สที่เขาจะ รองรับอยู่เยอะแยะมากมายเหมือนกันแล้วก็ ช่วยเหลือกันไปครับ แต่ส่วนลูกน้องที่เรา มีอยู่เราก็จะดูแลกันให้ดีที่สุดครับ โอเคครับ ก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ ส่งเอกสารให้กับ พนักงานที่นี่นะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องทำเอง เอ่อ
จ่ายขาออกครับ
รายงานตัวสองคนครับ
ครับผม
เอ่อ เท่าไหร่
สองร้อยบาทครับ
โอเค เดี๋ยวผมรอในรถนะ
ครับผมเดี๋ยวไปทอนให้นะ
ครับครับ ครับก็ นี่แหละครับ ก็ เราไม่ต้องลงไปทำเองนะครับ เพื่อป้องกันเซฟ ตัวเอง แล้วก็เป็นวิธีการที่สะดวก รวดเร็ว ก็เสียค่าบริการร้อยหนึ่งครับ ก็ พนักงานเขาก็จะ ไปยื่นเรื่องแล้วก็ดำเนินการให้ ประมาณสักห้านาทีครับ ก็ได้ละ เดี๋ยวเขาก็จะเอามาให้ถึงที่เลยนะครับ แต่ถ้า <coughs> รายงานตัวถ้ามันหมดอายุแล้วมันเกิน ไปสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะมีเสียค่าปรับนะครับ เสียเสียค่าปรับคนละ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ ตอนนี้ ก็ถือว่าต้องดูให้ดีแล้วก็ พยายามอย่าให้ขาดอายุ ครับ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวเขาจะเอามาให้แล้ว อ๋อครับพี่
ครับผม
เรียบร้อยเนาะขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ
โอเค ก็นี่แหละครับ ห้านาที เสร็จเรียบร้อย ไม่ต้องรอนาน แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำภารกิจใหม่กันต่อ เรียบร้อยครับ มัน เรียบร้อยครับ วันนี้สำหรับ การรายงานตัวลูกน้อง